ช่วงแรกๆที่ไอเริ่มสะสมของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ไอเริ่มจากการดูภาพยนตร์ก่อน แล้วก็พอรู้สึกว่าภาพยนตร์น่ะยังสนุกขนาดเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้เราได้อ่านหนังสือ เราจะได้เราจะเราจะสนุกมากกว่านี้มากมากกว่าขนาดไหนก็เลย ไปลองหาซื้อหนังสือมา ซึ่งตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเอ้ยจะอ่านรอดไหม เพราะว่าหนังสือค่ะเป็นหนังสือที่ไม่มีรูปภาพเลยนอกจากที่ออกใหม่นะคะ หนังสือรุ่นแรกๆก็จะเป็นแค่ตัวหนังสือธรรมดา เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่ แต่พอเราอ่านจบเล่มแรก เราก็รู้สึกว่า เอ้ยเราอ่านได้ แล้วเรามีความสุข เรารู้สึกว่าเราเรามีจินตนาการเราอยากอยู่ในโรงเรียนแห่งนั้น เราอยากเป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อยากเป็นแบบเฮอร์ไมโอนี่อยากเป็นนักเรียนคนใดก็ได้อะที่อยู่ในฮอกวอตส์อยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ทีนี้ พอเราเริ่มอ่านเราเริ่มชอบ เราก็เลยเริ่มสะสมมาเรื่อยๆจากหนังสือก่อน หนังสือนะคะ มันก็จะมีเป็นที่เป็นหนังสือหลักนะคะ แล้วก็หนังสือเสริม ซึ่งหนังสือหลักของไอเนี่ยไอจะไม่ใช่เดินเข้าไปในร้านแล้วก็ซื้อเลย มันรู้สึกว่ามันไม่ท้าทายค่ะ ก็เลยบางทีก็ตามหาหนังสือที่เป็นพิมพ์ครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองที่สภาพยังดีอยู่ยังสามารถใช้การได้เนี่ย อาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แค่เป็นวรรณกรรมเรื่องเดียว แต่มันดูแบบไร้สาระ มันเป็นโลกของเวทมนต์ที่มันไม่มีจริงอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่ลองเปิดใจนะคะ ลองอ่านแล้วคุณจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วว่าเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องโลกเวทมนต์อย่างเดียว มันมีคติสอนใจ มันมีแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ยังได้เรื่องของมิตรภาพนะคะ ความดีความชั่ว ซึ่งรายได้จากการที่ป้าโจนะคะขายหนังสือเนี่ย ก็ยังเอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหลือเด็กที่ยากไร้อีกนะคะ ก็เหมือนกับเราทำบุญไปด้วยอีกอีกอีกต่อหนึ่งเนาะทีนี้อาอยากให้ทุกๆคนนะคะที่ไม่รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ให้ลองเปิดใจดู ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ ก็จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เขามีวิจัยออกมาของต่างประเทศนะคะ ว่าเด็กที่เติบโตมากับเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเด็กที่มีนิสัยที่ดี จะเป็นเด็กที่มีทัศนคติที่ดี เพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้ว่าทำไมวรรณกรรมชุดเนี้ยมันถึงได้ถูกแปลไปถึง หกสิบ กว่าภาษา แถมมันยังขายไปทั่วโลกอีก สองร้อย กว่าประเทศ อยากให้ลองเปิดใจนะคะ ให้กับหนุ่มน้อยที่มีแผลเป็นอยู่บนหน้าผาก